สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee ครับวันนี้เราก็จะมาเล่น map ที่ชื่อ FindTheMemes ครับซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายนะวันนี้เราก็จะมาหามีมกันต่อนะครับนะซึ่งเป็นห้ามีมสุดท้ายที่เราจะต้องหาก็คือ อี พี นี้เป็น อี พี จบแล้ว ซึ่งมีมที่เรายังไม่เจอก็คือมีม I'm Done Man แล้วก็มีม Hank แล้วก็ Billy Mega Chippy แล้วก็ Baby Yoda เอ้ย Baby Yoda นี้แล้วก็ Peep the Frog นะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มหากันเลย โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มจากอันแรกก่อนเลยดีกว่าก็คือ I'm Done Man ซึ่งอันนี้อยู่ใน Desert ทะเลทราย เห็นบนนั้นไหมเนี่ยแหละนั่นไงมันอยู่ตรงนั้นเห็นไหมนั่นแหละโอ้แต่ตรงนั้นมีดวงอาทิตย์คืออะไรอ่ะไม่รู้ผมก็เพิ่งเห็นเขาน่าประดับตกแต่งเฉยเออผมเล่นมาผมก็เพิ่งเห็น คือเราต้องขึ้นมาบนตึกนี้ แล้วก็ขึ้นมาบนเสานี้แล้วก็โดดมาเห็นไหมมีบันไดล่องหนอยู่ มาอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เดินมาตรงไปนั่นไงมันอยู่นั่นโอเคเสร็จแล้วตรงนี้จะมีบันไดเราห้ามตก ถ้าตกก็คือตกอ่ะตรงนี้เราต้องกระโดดโอเคแบบนี้เสร็จแล้วก็มาอย่างนี้ จริงๆมันก็ง่ายนะอันนี้แต่ แต่ไม่รู้ทำไมเราหาไม่เจอชึบชึบนี่แล้วเราก็จะได้แล้วกับมีม I'm Done Man อันต่อไปก็จะเป็น Hank นะ ซึ่งอันนี้อยู่ใน biome snow มันจะอยู่ตรงนี้ให้เราขึ้นมาบนนี้ชึบชึบนี่ แล้วก็มาผลนี้ เราก็ต้องขึ้นรถคันนี้ แล้วก็ขับไปข้างหน้า ซึ่งข้างหน้าก็มีป้ายถนนปิดชึบปุ๊บ โอเค แล้วนั่นไงแฮงก็อยู่ข้างหน้า stop แล้วก็ได้แฮงแล้วอุ๊ยกดผิด ต่อต่อจากแฮงก็คือ Billy Mega Shippy Up Monster on the ship ใช่ มันก็บอกอยู่ว่ามันคือ ship เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่กลาง มันอยู่ที่ในเนี้ย ในเรือ โอ้เลยนู่นเราต้อง teleport ไปทะเลทราย โอเค ตรงนี้จะใกล้สุด เอ้ยหรือว่าหินมันใกล้กว่า ไม่รู้ว่าผม teleport ไปละโอเค เราก็ต้องเข้าไปในเรือลำนี้ ซึ่งไม่รู้ทำไมเราไม่เห็น ขึ้นมาตรงนี้เราก็จะเจอคุมาลาลาสเวสตาแล้วมันก็อยู่นี่ไง Billy Mega Chippy อันต่อไปคือ Baby Yoda อยู่ทะเลทราย ที่เราเข้าไปไม่ได้ตอนนั้นผมรู้แล้วว่าเราต้องทำยังไง หกเก้าหกเก้าโค้ดกด enter เสร็จแล้ววิธีการเข้าผมไปดูมาแล้ว วิธีการเข้าคือเราต้องผมมาอย่างนี้ก่อน ชึบ เสร็จแล้วแล้วก็ชึบอย่างนี้ มันจะมีเรียกว่าไอ้นี่ล่องหนอยู่ชึบ ชึบ ยังไงอะเดี๋ยวนะ ชึบ ชึบ มันจะโดดไปได้ เอือตาย มันจะโดดไปได้อยู่ ทะเลทรายใหม่ แล้วก็ใส่โค้ด โอ้โห ประตูเพิ่งปิดเมื่อกี้ หกเก้าหกเก้า enter โอเค แล้วเราก็มาเหมือนเดิม ตรงนี้แหละ เราต้องอย่างนี้ป่ะ อุ้ยไม่ใช่ตาย <laughs> เสียเวลาอีกละ เออ โอเค ก่อนที่ประตูจะปิด เอาปิดไปละ อ่ะใส่โค้ดเหมือนเดิม หกเก้าหกเก้า enter โอเค เข้ามาใหม่ อุ้ยมีคนมาเยอะเลย เหยียบหัวคนนี้ไปเลยได้ไหม โอ้ยมันติดตรงนี้อยู่ นี่ไง ได้แล้ว แล้วขึ้นมาบนนี้ แล้วเราก็จะได้ Baby Yoda ต่อไปก็คือ Peep the Frog Good luck finding him เขาอยู่ทะเลทรายนี่แหละ เดี๋ยวจะพาไปหาว่าเขาอยู่ไหน วิธีการคือเราจะต้องขึ้นมาบนนี้ ขึ้นมาบนนี้ เราก็จะเจอกับอีลอน มัสก์อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ขึ้นไต่เขามาบนนี้ ไต่เขาขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็อ้อมมาตรงนี้ จนกว่าเราจะเจอกับ Peep the Frog ซึ่งแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วก็โดดลงไปเอาเลย ชึบปุ๊บ นี่ แค่นี้เราก็ได้ครบแล้ว ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เอ่อ โอเค ได้แล้ว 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 โอเค ได้หมดแล้ว ได้หมดครบทุกตัวแล้วนะ นี่ ก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นแบบ Find the อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ คลิปวันนี้อาจจะสั้นหน่อยขออภัยด้วยนะครับนะ เพราะว่าคลิปเมื่อวานนี้เราเก็บไม่ครบ วันนี้ก็เลยมาเก็บต่อคลิปอาจจะสั้นหน่อยนะ ก็โอเค ถ้าใครอยากให้ผมเล่นแบบ Find the อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้ครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย